สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงสุขพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเปลือกมะล้างหมักยีสต์นะครับ ของเฮาผสมกับฮัมนะครับ ให้กินตอนเช้านะครับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สามสิบก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เอาเดี๋ยวไล่ฟังนะครับเริ่มไปกิน มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเจ็ดเดือนนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน มกราคม เจ็ดเดือนครบเจ็ดเดือนนะครับ นี่เจ็ดเดือนก็ เจ็ดเดือนเก้าวันนะครับนี่ อันนี้เอามาให้นะครับเอาลงมาให้เดี๋ยวจักหน่อยก็จะไปปล่อยงวอกมานะครับ เจ็ดเดือนเก้าวัน ช่วงนี้เขากะไปเอาเปลือกมะล้างมาอ่า มักไว้เรื่อยๆนะครับโดยการไปต่อคิวเอานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ลำบากแน่จักหน่อย ก็ดีก็ไปตากแดดนะครับก็ต่อคิวก็ต่อโดยการ นอนถ่านะครับ ได้มาทีละตันน้อยๆนะครับก็ได้อยู่ประมาณจะเกือบสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ไปเอาทีนึงนะครับช่วงนี้ก็ประคับประคองกันไว้ก่อนแล้วก็เปลือกมะล้างก็ยังอ่าแพงอยู่นะครับตันละหกร้อย หกร้อยห้าสิบนะครับอยู่แถว แถวอ้อมแอมเมืองพ้นนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนี่คือถมดินสิตีเป็นทางรถนะครับ ถมดินตีเป็นทางรถพาหญ้าแปลงหญ้าแพงโกลาเลยนะครับแปลงนี้ตั้งแต่แล้วเขามานี่เขาปล่อยให้แทะเล็มตลอดเลยนะครับเพราะท่านได้เอานะครับ เดี๋ยวว่าเพราะว่าสิปรับปรุงปรับหยังให้เรียบร้อยแล้วค่อยสิเฮ็ดใหม่บูรณาการใหม่นะครับอ่า ในส่วนฝั่งปุ่นก็สิปลูกหญ้านะครับอ่าเว้าความคืบหน้ามัน สิเอาเครื่องปรับระดับ เลเซอร์นะครับสิจ้างเพิ่น เครื่องปรับระดับพื้นหน้าดินด้วยระบบเลเซอร์นะครับ เขาเอิ้นหยังแลนเพจติครับอย่างอย่างนี้ละที่ว่าลากน้ำกลรถไถนะครับที่ปรับระดับปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า มีความอ่าคาดเคลื่อนไม่เกินสองเซนนะครับ เสียวมาปรับปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าแพงโกลานะครับก็เสียวมูนี่แหละครับอ่าลงไปยาย ต่อนะครับ นี่นะครับแปลงหญ้านี่ก็สิตีเป็นถนนนะครับเดี๋ยวรถไถนาเข้ามาแลนเป็นถนนเพื่อพาลงไปแปลงหญ้าได้นะครับ เขายังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอ่า อ่าคอกของเขานะครับ คอกของเขาก็ยังเฮ็ดพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่มีแนวให้เฮ็ดตลอดนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็สร้างเสามาแล้วสิเฮ็ดคอกเฟียงอยู่หน้าธงไตที่ถ่ายคลิปให้ไปอ่า เบิ่งเที่ยวไปซุมื้อนะครับมื้อนี้พอดี เอ่อเขาเอิ้นหยัง พอดีหน้าธงนั้นมันติดวัดนะครับแล้วก็ติดกับเมนแบบมื้อนี้มีอ่างานขาวดำนะครับ ก็เลยต้องเอางัวขึ้นมาไว้ธงนี้เพราะว่างัวมันตื่นผุนะครับ เลยได้จำเป็นเอาขึ้นมาไว้ธงนี้ แต่ว่าเอาขึ้นมาแล้วกับมืออื่นก็เอาลงไปคือเก่านะครับอ่า ว่างัวมันตื่นผุอันนี้ก็เป็นอ่า เฟือง เฟียงก้อนกลมของเขาที่เขาม้วนไว้นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ น่าสิได้เป็นประมาณเป็นพันอยู่นะครับปีนี้ ว่าเครื่องอย่างเขาพร้อมสุอยางนะครับปีนี้ ถือว่าความพร้อมเขาพร้อมนะครับ เสียอย่างเดียวก็คือราคางัวมันลงแค่นั้นนะครับก็เพราะมันยังก็เลี้ยงต่อไปนะครับเพราะว่าเขาก็ เลี้ยงอยู่แล้ว ก็พอดีกับสำหรับที่เขาเห็ดงัวเอฟเนาะครับเขาบ่ได้เห็ดงัว เลือดลอยเนาะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ตัวผู้ก็ขายราคาเนื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่รู้ว่ามีทุนหรือมีกำไรนะครับนี่ ขอกฟางเขานะครับไปเบิ่งมุมไกลกัน สั่นแหน่จักหน่อยนะอ่าอีกอย่างหนึ่งว่าสิปลูกหญ้า ในเนาะครับสั่งมากระสอบหนึ่งเอาไปปลูกไว้แล้วก็คือสิบ่คือหรอกครับน่าสิ เดี๋ยวเฮ็ดเตรียมแปลงเตรียมหยังแล้วก่อนค่อยสิ ปลูกให้มันแบบเบ็ดเสร็จทีเดียวเนาะครับเฮ็ดกระจุกกระจิกบ่ บ่บ่บ่ประสบความสำเร็จนะครับบ่นี่เนาะ นี่ก็เปิดน้ำไว้ให้งัวนะครับ บ่เขาเอิ้นหยังล่ะบ่ประสบความสำเร็จเนาะ ก็ต้องเฮ็ดทีเดียวเลยนี่ แปลงแพงกลางเขาเขาปล่อยแทะเล็มนี่นะครับบ่ปิดนะครับเดี๋ยว ปล่อยงัวมานี่มันก็ลงไปแทะเล็มนี่นี่นะครับเพราะว่าต้นไม้ต้นหยังเขาใหญ่แล้วนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเขาใหญ่แล้ว บ่ได้ซีเรียสนะครับ อันใดเฮ็ดบ่สำเร็จเขาก็เฮ็ดใหม่นะครับ ซื้อมาปลูกแล้วมันบ่งามก็เดี๋ยวค่อย สั่งมาปลูกใหม่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงปล่อยงัวมานะครับ นี่นะครับ ปล่อยออกมาแล้วนะครับเนี่ย เจ็ดเดือนนะครับเนี่ยกินเปลือกมันล้างไปเจ็ดเดือนนะครับเบิ่งเอานะครับเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไงแน่นะครับ งัวกินเปลือกมันล้างมาเจ็ดเดือนนะครับ เพิ่งได้กินแค่เจ็ดเดือนนะครับเนี่ยหัวคูเลือดลอยของผมนะครับ เนี่ย อย่างวนจริงๆเนาะกสิสลับกับอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เขา เอาลงไปทายเบิ่งเรื่อยๆนะครับ งัวก็สิวนกันอยู่สินะครับ แผลตีไปกับพึ่งรังโตกับพึ่งสีลอกนะครับแผลเบอร์ นี่นะครับ นี่ก็ เอฟ สอง ตั้งคล้องอ่าล่อคอดกับ สองโตนะครับตั้งคล้องกับ ผสมได้ผสมไปแล้วก็ มีบางส่วนนะครับ เป็นดีเนาะครับ นี่ก็แมท พาเบิ่งนะครับอันนี้ก็ เป็น ครับพาลอก อันนี้ว่าสิคลอด วันที่ยี่สิบหกก็โค่นหางว่าท่านยุบไปครับน่าจะเป็นรอบสองนะครับนมกับพอท่านตึงหรือว่านมนี่ก็เริ่มยุบลงไม่แล้ว เป็นแม่ที่มีปัญหารอบว่างหันนะครับที่คลอดลูกออกมาแล้วบ่มีนมให้ลูกกินนะครับ เอ้ยตกใจไป <laughs> นี่นะครับหางก็เริ่มนี่แหละแต่ว่านมมาทันตึงนะ นี่เป็นไงนี่ แก๊งนี้เป็นไงแก๊งฟันน้ำนมเนี่ยครับ ดูแก๊งฟันน้ำนม ก็จึงจึงจึงอะจึงจึงจึงอ่า ตัวแม่ เอฟ สอง นะครับต่อไปของเขานะครับนี่ นะครับนี่นะ อันนี้เกิดวันที่สิบ สิบธันวาสิบมกราอันนี้ อันนี้เกิดวันที่สิบห้า เกิดห่างกันหามือนะครับ แผลศูนย์เขานะครับศูนย์เขาด้วยการทาครีมหลุดแล้วนะครับ ตัวนี้หลุดแล้วเดือนใจไว้ละตัวนี้ยังไม่ทันหลุดนะครับแต่ว่าอยู่อยู่ดอก โดยการใส่ครีมศูนย์เขานะครับทั้งสองตัวนะครับเนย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  เอาพามาเบิ่งนะครับทายาเขานะครับบักผูเรือลอยของผมนะครับเนี่ย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ติดให้รูปนะครับ เนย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 เบิ่งแผลนะครับแผลอยู่หัวนะครับ แผลอยู่หัว ยังเป็นสะเก็ดอยู่นะครับประทันหลุดตัวนี้ตัวตัวนั้นเฮ็ดอยู่สามมือนะครับตัวนี้เฮ็ดอยู่ แปดมือเนาะขันตัวนั้นสามมือกับตัวนี้แปดมือเพราะว่าเฮ็ดโอ้เจ็ดมือตัวนี้เฮ็ดก้อนมือหนึง ไหลน้ำกลนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเฮ็ดมือสามมือเนาะมันเลยหลุดเร็วนะครับแผลก็เลยแห้งเร็วนะครับ แม่มันเลียหลุดออกแล้วนะครับ ติดตามเบิ้งนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้างนะครับ บรรยากาศโอ้ยอย่างน้ำกลละอากาศงอหน่อยขี้ดื้องอหน่อยขี้ดื้อสวัสดีครับ